สวัสดีน้องแฮมสวัสดีค่ะ อะไรติดปากลูก หนูจะไปไหนคะ
ไปโรงเรียน
อ๋อ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ น้องแฮมจะเป็นเด็กดีนะน้องแฮมอยากเป็นคุณหมอใช่ไหม ใช่คุณหมอ น้องแฮมต้องไปโรงเรียนทุกวัน แล้วตั้งใจเรียนนะ น้องแฮมไม่ดื้อ เห็นไหม คุณครูสอนอะไรต้องตั้งใจฟังนะ แล้วต้องไปโรงเรียนทุกวันห้ามงองแงนะ you โอเค โอเค ยิ้มหวานหน่อย <laughs> สู้ไหมสู้ไหมยิ้มหวานมีหัวใจด้วยสู้อ่ะสู้ไหม น่ารักจังเลยเอาใส่รองเท้าลูก ใส่ยัง ใส่เท้าคนเก่ง นี่ไง นั่นใส่เท้าเองก็เป็นนี่แหละ อยากเป็นคุณหมอ คุณหมอรักษาใครนะ คุณหมอฟันเหรอ อ๋อให้ฟันสวยๆเหรอถ้าเห็นเมื่อเช้า เมื่อวานนู้นเห็นเอา อะไรงัดฟันตาไม่รู้ โอ้
เครื่องมือหมอเครื่องมือหมอ
เครื่องมือหมอเหรอเอออยากเป็นหมออะไปละ bye bye ก่อน
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
bye bye สวัสดีคุณตาก่อนสวัสดีครับ bye bye ไปละ